ยิงมันตี้ยิงตาม
วันนี้ทำไมมันเงียบจัง ตามแล้วตามแล้ว โดน โดน ไปช่วยครับตอนนี้
ระวัง
มันบิดกล้องตามมาหน่อยดิ
อืม
ว่าแล้วนะครับ
อ่ะ
ว่าแล้วครับมันขยับขยับนะครับผมก็ ลดความเร็วข้างเหยื่อครับแล้วเคาะเคาะเคาะครับก็ ไม่ผิดหวังเลยครับตัวนี้ ใสสวยครับดันโลครับ เป็นล่องปาล์ม พลาไอ้ล่องปาล์ม <laughs> ส่วนปาล์มครับ ดันน้ำตามมาดูดเหยื่อนะครับมิดเลยนะครับนี่ครับ ก็ตีย้ำๆอยู่ครับมันลกครับตียากหน่อยนะครับก็ มีตัวแน่นอนครับกับกบยางแก้คันจิ้วนะครับตัวนี้ นี่เลยครับ ปลาตัวแรกนะครับวันนี้ก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกับกบยางแก้คันจิ้วนะครับ คุ้มแน่นอนครับมีตัวไงก็โดนครับเจ้าจริงสุดยอดครับ
กด